พาคุณผู้ชมไปชมโครงการจัดทำผังภูมิสังคมเพื่อการบริหารจัดการน้ำหมู่บ้าน ชุมชนแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนนะคะ เป็น Geo Social Map สามารถที่จะแก้ปัญหาความเดือดร้อน แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนได้ โครงการนี้มีรายละเอียดยังไง ไปติดตามด้วยกันค่ะ
ผังภูมิสังคมนี้ก็ ถือกำเนิดมาจากกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ ท่านได้นำแนวคิดในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเพื่อ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุทกภัย ศึกษาไว้ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ ซึ่งได้นำแนวคิดนี้เนี่ยเสนอต่อท่านนายกรัฐมนตรีในหลักสูตรของผู้บริหารระดับสูงนะครับในการที่จะดูการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยสำคัญนะครับ ซึ่งขณะนั้นเนี่ยก็ได้นำเสนอไปในลักษณะที่ น้อมนำเอาแนวทางพระราชดำรินะครับมาบริหารจัดการในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยเนี่ยเพื่อให้ลดความเสี่ยงจากอุทกภัยที่ภายในจังหวัดที่ท่วมทุกปีทำนองนั้นนะครับ แผนที่1:4,000 นี้เนี่ยก็เป็นแผนที่ที่เราได้นำเอาแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศของกรมแผนที่ทหารเนี่ย มาแปลงให้เป็นเวกเตอร์ในระบบ GIS นะครับแล้วก็มาลงข้อมูลต่างๆอยู่ใน แผนที่อันนั้นอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ สามารถดึงมาใช้ในการทำงานของกรมโยธาธิการและผังเมืองก่อนหน้านี้เช่นเรื่องการวางผังเมืองเรื่องของการวิเคราะห์เมืองต่างๆเนี่ยเราก็ใช้แผนที่ตัวนี้ทั้งสิ้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเอาข้อมูลอีกชุดหนึ่งเนี่ยเอาใส่เข้าไปเพิ่มเติมก็คือเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำที่อยู่ในพื้นที่โดยอาศัยประสบการณ์หรือว่าสิ่งที่ชาวบ้านเขารู้อยู่แล้วเขาเจออยู่ทุกปี ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับเราจะมีการลงไป มีกลไกในการให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้พูดคุยกันมีการประชาคมนะครับในการที่จะสอบถามมีเจ้าหน้าที่ของเราลงไปบูรณาการร่วมกับทางท่านนายอำเภอ ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับจะเห็นว่าเรามีบริการหลายๆส่วนด้วยกันรวมถึงทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยเลยรวมถึงกระทรวงอื่นๆด้วยนะครับลงไปพูดคุยกับชาวบ้านเพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นมาเติมอยู่ในผัง
และในการจัดการปัญหาของเราก็คือ ได้มีการคุยกันนะครับทั้งระดับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นกองช่างเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรายงานผู้บัญชาคือท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็ที่สำคัญเรามีแม่งานนะครับก็คือท่าน โยธาธิการและผังเมืองนะครับที่ เป็นแม่งานให้เราในการประสานในทุกหน่วยงานแล้วก็เป็นคนสร้าง ไอเดียความคิดนะในการจัดการตรงนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีมากนะครับ การจัดทำผังนะเหมือนท่าน ที่สอบถามนะว่า เรา ดูต้นเหตุของปัญหาก่อนนะว่าปัญหาเกิดจากอะไรนะครับและเรา จะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับเราได้สำรวจนะครับพื้นที่ก่อนนะครับว่ามีพื้นที่จุดเริ่มต้นและสิ้นสุดเป็นอย่างไรนะที่สำคัญก็คือเรามีหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเนี่ยอยู่ประมาณ4องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะ ในส่วนตำบลหนองขวาวนะฮะเป็นพื้นที่ที่ยาวที่สุดคือประมาณ 2,500 เมตรนะฮะโดยอบต.ได้ จ่ายเป็นค่าน้ำมันให้กับภาคีเครือข่ายนะครับก็มีโยธาธิการนะครับได้สนับสนุนรถแมคโครจำนวน1คันนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะฮะสนับสนุนรถแมคโครจำนวน2คันนะครับแล้วก็ CSR ของอบต.หนองขาวจำนวน2คันนะครับรวมรถแมคโครจำนวน5คันนะครับ
พอดีทางกรมโยธาแผนผังเมืองมาพอดีเลยว่าท่านเลขาอยากได้คลองไหมอยากได้ครับ พี่น้องก็ยินดีด้วยทุกท่านอยากได้น้ำเข้านา อยากได้ สูบน้ำทำเกษตรในพื้นที่ทั้งสองข้าง พี่น้องก็ดีอกดีใจ พี่น้องให้ความร่วมมือ ทุกหน่วยงานครับที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับเพราะว่า ขุดคลองได้ฝนมาพอดี พี่น้องก็ได้ตั้งเครื่องสูบน้ำใส่ข้าว ได้ผลประโยชน์ของพี่น้องพี่น้องก็ดีใจ เห็นไหมที่เขามาปลูกหญ้าอะไรพี่น้องให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ในช่วงนี้นะครับเพราะว่า พี่น้องมาเห็นผล กระทำขึ้นแล้วเป็นสิ่งที่ดีมาก พี่น้องก็ภูมิอกภูมิใจ
ชาวบ้าน ก็ พอใจที่มาทำไอ้คลองระบายน้ำคลองตรงนี้แล้วต้นไม้นี่ก็ ให้จะได้เป็นร่มเงา เวลามาไอ้หว่านข้าวมาทุ่งนามาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ก็จะได้เข้าร่มเวลาโตขึ้นไปนะครับ
เราก็มีแผนการทำงานเรามีกลไกในการทำงานเรามีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในจังหวัดทุกจังหวัดเป็นหัวโต๊ะเป็นหัวหน้าคณะทำงานเลยนะครับแล้วก็องค์คาพยพในระดับกรรมการระดับทั้งระดับอำเภอระดับตำบลระดับท้องถิ่นมีหมดระดับผู้ใหญ่บ้านนี่ก็เข้ามาเป็นกรรมการทั้งสิ้นแล้วก็ขับเคลื่อนโดยมีแผนที่อย่างที่ผมเรียนนะครับ1:4,000 เป็นแผนที่พื้นฐานลงไป ขณะนี้เนี่ยผมเรียนว่า ทั้ง76จังหวัดยกเว้นกรุงเทพนะครับเพราะกรุงเทพท่านก็มีแนวทางของท่านอยู่แล้วนะครับ76จังหวัดใน878อำเภอ 7,255 ตำบลเนี่ยขณะนี้เนี่ยได้จัดทำผังแผนที่ตัวนี้เสร็จทั้งหมดแล้วทุกตำบลนะครับทั้ง 7,255 ตำบลเนี่ยทำเสร็จหมดแล้วแล้วก็เสร็จไม่พอ แผนที่ที่มาเป็นลายมือที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้ที่ทุกตำบลเขียนขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยมีข้อมูลสำคัญอยู่นั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จับการเอาแผนที่เหล่านี้เนี่ยมาบันทึกเข้าไปในระบบ GIS นะครับเพื่อสามารถดึงมาใช้ได้ในระบบด้วยนะครับเพื่อมันจะได้ไม่ สูญหายไปไหนนะครับถ้าเป็นกระดาษมันก็จะฉีกขาดสูญหายได้ก็จะอยู่ในระบบแล้วทั้งหมด